I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand.
ตอนนี้ก็จะรอก่อนนะครับ ไปกินข้าวก่อนหิวข้าว
เอาได้คิวหรือยัง
ได้คิวแล้ว
ประมาณ
ประมาณพรุ่งนี้เช้า
<laughs>
มึงก็ดูรถดิ
ก็อย่างเยอะเลยอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโช้คพอยต์กันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องไปที่โชคพอยต์นะครับ แล้วก็ไปที่โชคพอยต์ได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเรามาดูโช้คกันก่อนเลยนะครับ ว่าโช้คตัวที่ผมใส่นะ ใส่มาเนี่ยเป็นโช้คอะไรนะครับ โช้คตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค Profender Monotube 2.0 นะครับ เป็นตัว sub tank ครับ ข้างหลังเขาเรียกว่า piggyback ครับ คือโช้คตัวนี้ผมใส่มาก่อนที่จะไปที่โชคพอยต์นะครับผม เราก็จะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของโช้คตัวนี้กันนะครับ โช้ค monotube เนี่ยก็จะเป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ ต่างจาก twin tube ยังไงก็โช้ค monotube จะเป็นโช้คกระบอกชั้นเดียวนะครับผมข้อดีของโช้คกระบอกชั้นเดียวก็จะแบบระบายความร้อนได้ดีกว่า ช่วยในเรื่องของแบบเวลาวิ่งทางไกลๆเงี้ยครับโช้คก็จะเกิดความร้อนช้ากว่า แล้วก็เสถียรกว่านะครับ ส่วนลูกสูบข้างในนะครับก็จะขนาด 46 มิลนะครับ แกน 16 มิลนะครับผมโช้ค monotube ก็จะเป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับก็คือว่าห้องแก๊สเนี่ยมันจะแยกกับน้ำมันแบบชัดเจนเลยนะครับ ก็คือว่าจะมีลูกสูบกั้นตรงนี้ครับแก๊สก็จะอยู่ตรงนี้ น้ำมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนตัว sub tank นะครับดีกว่าตัวที่ไม่มี sub tank ยังไง คือตัวที่ไม่มี sub tank เนี่ยแก๊สกับน้ำมันเนี่ยจะอยู่ในกระบอกเดียวกันนะครับ แล้วก็แบ่งกันก็คือแก๊สจะอยู่ตรงนี้ แต่พอมาเป็น sub tank แล้วเนี่ยแก๊สก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็คือจะเพิ่มปริมาณน้ำมันให้มากกว่านะครับ เพิ่มความเสถียรความนุ่มนวล ให้ดีกว่าที่ตัวที่ไม่มี sub tank นะครับผม แล้วก็ตัวที่มี sub tank มันปรับระดับได้นะครับ ก็คือปรับความนุ่มแข็งนะครับ
อ๋อมีเบอร์ด้วยนะเนี่ย
ใช่จะมีเบอร์บอกชัดเจน
มีเบอร์บอกด้วย
ก็คือจะไม่ได้ปรับความหนึบนะครับ หรือว่าค่า rebound นะครับ ตัว rebound จะไม่ได้ปรับจะปรับแต่ความนุ่มแข็งอย่างเดียว คือขา bump อ่ะจะปรับขา bump เวลาเราไม่ได้บรรทุกหนักนะครับเราก็จะปรับแค่เบอร์2เบอร์3นะครับ เวลาบรรทุกหนักผมก็จะปรับเบอร์8เลยนะครับผม แล้วก็จะพูดถึงว่าทำไมเราต้องไปที่โช้คพอยต์นะครับ ก็คือว่าโช้คเดิมจากโรงงานเนี่ยค่า standard ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเซตมาสำหรับแบบยก1ยก2หรือว่า load 1 load 2นะครับเราก็ ต้องไปที่โชคพอยต์เพราะว่าเขาเซตคันต่อคันนะครับผมไปโชคพอยต์เขาก็จะถามถึงว่าเราใส่ยางเบอร์อะไร เรายกเท่าไหร่เราแบบขับเร็วเท่าไหร่นะครับก็จะเซตให้ตาม การใช้งานของเราจะเซตพวกวาล์วข้างในน้ำมันข้างในอ่ะเขาก็จะเซตให้เราเซตคันต่อคันรถยก1นิ้วก็เซต1นิ้วรถยก2นิ้วก็เซตอีกแบบหนึ่งเลย ตอนไปเนี่ยไปสั่งยก2นิ้วใช่ไหม พอตอนนั้นเราใส่ยางเล็กอยู่ พอกลับมาบ้านรู้สึกว่ามันยกสูงไปก็แบบ มันไม่สวยพอยางเราเล็กอะแล้วก็เลยไปยกเหลือแค่1 นิ้ว ก็เลยขับอีกเรื่องหนึ่งเลย ขับไม่เหมือนกับ2 นิ้วเลย มันเหมือนมันโคลงเคงไปเลยอะเพราะว่าโช้คอะเขาเซตมาสำหรับยก2 นิ้วไงคราวนี้เราก็เลยไปเปลี่ยนยางที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไปยก2 นิ้วเหมือนเดิมขับดีเหมือนเดิมเลย ส่วนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบเกลียวนะครับ ผมก็จะเป็น เราสามารถปรับสูงต่ำหรือปรับ preload สปริงได้ ตอนนี้ก็จะเป็นยก2 นิ้วนะครับผมก็เปลี่ยนสปริงมาด้วยนะครับ เป็นสปริงของ TGM นะครับ สปริงก็ช่วยในเรื่องของแบบให้เวลาเราขับเร็วมันนิ่งขึ้น มันตึงขึ้นนะครับ แต่เขาก็ไปเซ็ตโช้คหาสปริงอยู่ดีครับ สปริงเดิมก็ได้เหมือนกันครับผม โช้คหน้านะก็จะเป็น ซับแทงแยกแบบนี้ ก็เราสามารถติดไว้ตรงไหนก็ได้ หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะว่า ติดตรงนี้แหละมั้งทุกคนเนี่ยส่วนข้างหน้าก็ปรับนุ่มแข็งได้เหมือนกันนะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้เลย แต่ข้างหน้าก็จะปรับง่ายหน่อย ว่ามันเห็นไง ข้างหลังต้องมุดเข้าไป หลักการทำงานก็เหมือนข้างหลังนะครับ ก็แยก แก๊สมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนช่วยระบายความร้อนอีกที่หนึ่ง เป็นเหมือนแบบ heat sink เครื่องเสียง แต่ก็อย่าลืมนะครับรถยก2 นิ้วก็อย่าลืมเปลี่ยนปีกนกด้วยนะครับผม เพราะว่ามันช่วยในเรื่องแบบ handling พวงมาลัยอะไรเงี้ย ช่วยให้พวงมาลัยคมเหมือนเดิม นิ่มเหมือนเดิม เพราะถ้าไม่เปลี่ยนปีกนกตัวนี้มันก็จะชันลงมา แล้วก็ทำให้แบบรถเราตึงๆเวลาเลี้ยวเวลาอะไรพวงมาลัยมันก็จะแบบฉกไปมาครับ ต่อไปเราก็จะมาอธิบายถึงเรื่อง feeling นะครับ ผมจะพูดถึง feeling ตอนแบบ เซ็ตโช้คเสร็จตอนแรกแล้วตอนขึ้นขับกลับบ้าน พอตอน ขับครั้งแรกปุ๊บรู้สึกเลยว่ารถมันแบบ ตึงขึ้นอ่ะ ตึงแบบไม่ใช่ว่าตึงแล้วแข็งนะ มันรู้สึกแบบกระชับอ่ะ แล้วแบบขับออกไปอ่ะ เวลา เข้าโค้งอ่ะ รู้สึกว่ารถมันดูดโค้งมากขึ้น ไม่รู้แบบแตกต่างแบบชัดเจนนะรู้สึกรถเข้าโค้งดีขึ้น เลี้ยวแบบเข้าโค้งพวงมาลัยก็คมขึ้นอ่ะ คือก่อนเซตอะโค้งรถแบบโคลงเคงมากเลย เซตเสร็จมารู้สึกว่านิ่ง นิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็ตอนขับเร็วเนี่ย ตอนขับเร็วรู้สึกว่า แต่ก่อนรถเดิมๆโช้คเดิมๆเนี่ย วีโก้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเวลาขับ100เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเบาละ รถแบบเริ่มร่อนเริ่มแบบส่าย หน้ามันก็จะวิวๆอะ แต่เซ็ตโช้คมาเนี่ย ขี่ไปเลย130ก็ยังนิ่งอยู่40ก็ยังนิ่งอยู่ คือแบบต่างมากอะ แต่ขี่เร็วดีก็ใช่ว่าแบบ ทางคอนกรีตทางแบบขรุขระมันจะแข็งกระด้างนะ มันก็ไม่แข็งนะมันนุ่ม นุ่มแบบตึงๆอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะแบบตึบตึบตึบหน่อยอ่ะแตกต่างชัดเจนเลยก็คือว่าความโคลงเคงเนี่ยหายไปแบบเยอะมากๆคือรถถ้า มันแข็งมันนุ่มก็ยัง เป็นมันก็ยังขับได้นะแข็งหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าโคลงเคงเนี่ยเป็นอาการที่แบบน่ารำคาญมาก แล้วแบบเซ็ตมาคือหายไปเยอะเลย คือตอนแรกเนี่ยยอมรับไหมนะว่า จะขายโช้คทิ้งอยู่แล้ว เบื่อมากเลย มันปรับนุ่มแข็งได้ก็จริงนะ Profender เนี่ย แต่มันปรับ กี่เบอร์กี่เบอร์มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะแข็งขึ้นก็จริงแต่มันก็ยังแบบ สะเทือนโคลงเคงอยู่อ่ะ คือต้องบอกว่าจาก โช้คเดิม standard เนี่ย ที่เขา มาจากบริษัท Profender เลยเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเซตมาให้สำหรับยก1นิ้ว2นิ้วหรือโหลดหรืออะไร เราก็ไม่ได้หาค่าตรงนั้นเจอ ใส่เข้าไปแล้วมันก็ โคลงเคงแล้วก็แข็งกระด้างอยู่แต่ที่โช๊คพอยท์เนี่ย คือเขาเซตให้เรายก2นิ้วใช่ไหมแล้วก็ขี่ออกมาเนี่ย แล้วเราไปเอาลงนิ้วนึงเนี่ยคือ feeling ต่างเลยนะ
ยังไง
อาการโคลงเคงกลับมาเหมือนเดิมเลย คือเหมือนเขาเซตมาสำหรับ2นิ้วแล้วไงแล้วเราไปยกนิ้วนึงเนี่ย
<laughs>
feel ก็จะไม่ได้เลย ใครที่ไปเซ็ตโช้คที่โช๊คพอยท์ก็พยายามจบที่ร้านเลยนะว่าเราจะยกเท่าไหร่
แล้วเธอ
เขาก็จะได้เซตให้เราขนาดนั้นเลย
แล้วเธอจบที่ร้านไหม
ก็จบ ก็เราสั่งเขายก2นิ้วใช่ไหมแต่เรามายกนิ้วหนึ่งอะโค้งเหมือนเดิม เราก็ไปยกคืนแล้วเป็น2นิ้วก็กลับมาขับกระชับเหมือนเดิมเลย คนที่ไปยกเพิ่มก็อาจจะเจออาการแข็งกระด้างขึ้น คนไปโหลดลงก็อาจจะเจออาการย้วย แนะนำว่าพยายามอย่าไปยุ่งกับมันเลยหลังจากถ้าใครไปเซ็ตมาแล้ว หมายถึงข้างหน้านะถามความรู้สึกแค่นะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่แบบไปเซ็ตโช้คมา เอาที่รู้สึกได้เลย
ก็นั่งรถไม่เวียนหัว
มันหายโยกใช่ไหมหายโยกขึ้น
ยังไง เออมันเวลามันเหมือนขึ้นเนินแล้วมันเหมือนเวลาตกหวบลงมารถมันจะโยกซ้ายขวา
เวลาจ้ำคอสะพานหรือโดดคอสะพานอ่ะมันก็จะนิ่งเลย แบบตึ๊บเดียวอยู่อ่ะเข้าใจไหม
อืม
แบบไม่โยกเยกอ่ะเวลาแบบโช้คที่มัน เดิมโช้คพูดถึงโช้คเดิมเนี่ยว่าโช้คเดิมๆเนี่ยเวลากระโดดจ้ำคอสะพานเนี่ยมันจะแบบหน้าหลังมันจะกระดกมันจะยวบยาบแต่เนี้ยกระโดดมาตึ๊บเดียวคืออยู่เลย
เชื่ออยู่เพราะว่านั่งรถไงเพราะว่าแค่เป็นคนเวียนหัวง่าย เวลานั่งรถโยกๆเนี่ยไม่ไหวคันไหนแกก็เป็นถ้าแต่ว่าคันนี้หายจริง
ไม่ต้องพูดถึงโช้คเดิมก็ได้พูดถึงก่อนเซตอะแม่งไม่ได้เรื่องเลยพอเซตมาแล้ว รักเหมือนเดิมเลยอะ ตอนแรกคือจะเปลี่ยนโช้คจริงๆนะคือไม่เอาแล้วอะเบื่อแล้ว ไอ้เหี้ยโช้คก็แพง ใส่มา ไปขี่รถเดิมๆรู้สึกว่ามันดีกว่าคิดดูดิ ก็แนะนำสำหรับคนที่ซื้อโช้ค Profender นะ โช้คก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันไม่ตรงสเปคเรามากกว่า น้อยคนอ่ะผมว่าถ้าคนที่จะแบบซื้อโช้คมาแล้วใส่แล้วชอบเลยอ่ะ มันต้องเซตอ่ะเซตให้เข้ากับรถอ่ะ รถเรายก1นิ้ว2นิ้ว เอาไปโหลดมั่งบางทีก็ยางอะไรก็ไม่รู้ยางก็หนักไม่เท่ากันอีก มันก็เลยควรต้องเซตไง ที่โช๊คพอยท์ก็จะถามเราทุกอย่างนะว่าเราใส่ยางเบอร์อะไร ใส่ยางยี่ห้ออะไรเป็นยาง AT ยาง HP อะไรเงี้ย ขับความเร็วเท่าไหร่ ต้องการ feeling แบบไหน ส่วนของผมเนี่ยของผมเลือก feeling แบบนุ่มนั่งสบายนะครับก็เป็น feeling กลางๆคนทั่วไปก็ จะเลือกอันนี้กันนะ เลือกมาแล้วก็โอเคนะ แต่รู้สึกอยากได้ค่าแบบค่า rebound เพิ่มขึ้นอีกสักเบอร์หนึ่ง แต่ความนุ่มเนี่ยโอเคละ นุ่มยังไงเรามาปรับได้อยู่แล้วไงโช้คพวกนี้มันปรับนุ่มแข็งได้ไงแต่แบบเซ็ตมาแล้วเวลาเบรกยังรู้สึกว่าเบรกดีขึ้นอ่ะ มันน่าจะเกี่ยวกับโช้คด้วยนะ บรรยากาศที่ร้านนะครับคนก็แบบเยอะมาก มีร้านอะไรนะร้านเครื่องดื่มใช่ไหม
เออร้านเครื่องดื่ม
ร้านเครื่องดื่มแล้วก็แบบบริการดีมากดีทุกคนอ่ะ เจ้าของผู้จัดการช่างก็ยังพูดเพราะเลย
หน้าตาดีด้วยใช่ไหม
ช่างคือหน้าตาดีทุกคนอ่ะคนที่นั่นอ่ะ
เออ
บรรยากาศร้านก็ ร่มดีเนาะร่มแล้วก็ไม่ร้อนบรรยากาศ
โลก ไม่หรอกเราไปถึงตอนกี่โมงเนี่ย
เราไปถึงตอนเย็นแล้ว
เออ
ขนาดค่ำมา ยุงเยอะแต่เขายังจุดยากันยุงให้ทุกคน
แหมโคตรเท่เลยตั้งแต่ไปร้านพวกนี้มาเราไปพวกร้านทำรถมามีร้านโชคพอยต์นี่แหละที่แบบถึงขั้นต้องมาจุดยากันยุงให้
บริการดีมากร้านนี้บริการต้องบอกสุดยอดที่สุดแล้ว
เขาถามเสร็จแล้ว แม้เราจะบอกว่ายุงไม่กัดแต่เขาก็จุดอยู่ดีนะเพราะว่าเขาเหมือนเห็นว่าเออมันมียุงจริงๆแต่เราอาจจะเกรงใจแล้ว
เรากลับคันสุดท้ายอีกแล้ว
เออ ใช่ไหม
<laughs> อาจจะคันสุดท้ายแล้ว
ไปร้านไหนก็คันสุดท้ายตลอดปัญหาเยอะนะคะ
ครับผมคลิปนี้ก็จบการรีวิวประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ